สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนคือเก่าจ้า ตอนนี้ข้อยกำลังสิพาสามีไปกินข้าวข้างนอกจ้ะพี่น้อง สิไปกินข้าวเป็นหมู่ลาวนั่นนะจ้ะ นี่ล่ะก็สิไปหาเลาะไปใกล้ๆ ใกล้ๆ บ้านเฮานี่ล่ะ เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ ช่วงนี้แดดบ่ออกเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย ทักทายจ้า ทักทายทั้ง FC เก่า FC ใหม่เด้อจ้าพี่น้อง ผัดสิว่า อันแม่นผู้ใดเว้าแวะๆ อยู่นี่ บ่เคยเห็นหน้าเห็นหนวด ผัดสิว่าจั่งซี้เนาะ ข้อยก็เลยเอาหน้าเอาหนวดมาให้เบิ่งนี่ล่ะ เบิ่งแล้วก็อย่าเพิ่งทักเพิ่งท้วงกันเด้อพี่น้อง คิดฮอดสมัยแต่กี้นะ คนบ้านเฮาเนาะ เห็นใส่แว่นจั่งซี้เพิ่นก็ว่าได้ โอ้ย ใส่แว่นโก้ปานห่าเนาะ อีห่ามึงเอ้ย เพิ่นก็สิว่าจั่งซี้ ข้อยแพ้แสงจ้ะพี่น้อง เฒ่ามามันก็เป็นต้อเป็นแต้ไปเด้ คนเป็นไปเรื่อยๆ เด้ มันเริ่มเฒ่านั่นนะ ตอนนี้ก็มาใกล้สิฮอดร้านอาหารแล้วนะคะพี่น้อง ใกล้ฮอดแล้วนี่ล่ะ บริเวณเขตร้านอาหาร แถวนี้ก็สิห่างไกลจากบ้านเฮาประมาณ 10 นาทีนะคะพี่น้อง บ่ไกลดอก มาคราวเดียวก็ฮอด นี่ล่ะจ้ะ พามาร้านอาหารสุดโปรดของเพิ่น มักหลายร้านแถวนี้นั่นนะ ลาวมักร้านใดลาวก็สิไปแต่ร้านนั้นเด้ มักกินหยังก็สิกินแต่อันนั้น สั่งแบบเก่าๆ ร้านเก่าๆ ร้านเก่าๆ เดิมๆ เมนูเดิมๆ นะจ๊ะ บ่เปลี่ยนบ่แปลงเด้พ่อใหญ่อันนี้ มักแนวใดก็สิกินแต่แนวนั้น บ่เคยเปลี่ยนแปลงเด้ลาวนั่น ลาวมักซ้ำซากของลาว มักหลายแซ่บหลายพี่น้อง นี่ตอนนี้ก็มาฮอดร้านเพิ่นแล้วนะคะ นี่ละสิพามาร้านเม็กซิกันฟู้ดนี่แหละวันนี้นั่นน่ะ ป๊าด คนคือหลายแท้พี่น้องมื้อนี้ คนหลายเด้นี่ นี่จ้ะร้านที่เฮาสิเข้าเป็นร้านเม็กซิกันฟู้ดนะคะพี่น้อง ร้านโปรดของสามี จูงกันไปฮักหลายแพงหลาย ร้านอาหารในอเมริกานะคะ เมื่อเฮาเข้ามาในร้านแล้วเขาก็จะเสิร์ฟของกินเล่นเฮาจ้ะพี่น้อง ของยำเล่นยำเล่น ถ้าเมนูอาหาร นี่เมนูอาหารเฮามาแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ของสามีนะคะ นี่ของสามี อันนี้ของอีเวิงจ้ะพี่น้อง นี่ของข่อยน้อยๆ นี่ก็สิกินเบิดบ่นี่ เนี่ยของข่อยเนี่ย ข้างในมันสิเป็นคือไก่ผัดนะคะพี่น้อง ไก่ผัด นั่นแหละ ห่อด้วยแป้งนะคะ แป้งคือแป้งโรตีนี่แหละจ้ะ ราดด้วยชีสนะคะพี่น้อง นี่แหละ ข่อยก็กินจั่งซี้ละ กินน้อยๆ นี่ กินพอเป็นพิธี กินพอเป็นหมู่เพิ่นจ้ะพี่น้อง ถามว่ามักบ่ ข่อยก็บ่ค่อยมักดอก แต่มันก็อิ่มอยู่ อิ่มอยู่ แต่ว่าอิ่มแบบไม่แล้วนะทุกคน ข้อยน่ะจะไม่แล้ว อันนี้ของสามีนะคะ ข้างในของแกจะเป็นเนื้อห่อด้วยแป้ง ราดด้วยชีส เติมพริกพร้อมนะลาวนั่นนะ นี่พริกที่ลาวใส่พี่น้อง เผ็ดเผ็ด พริกอันนี้เผ็ดคือพริกบักกะเหรี่ยงบ้านเฮานี่ ผมข้อยกินแล้วแล้วเด้ แล้วแต่ไม่แล้วนะคะพี่น้อง เพราะว่ามันบ่อยู่ท้องจ้ะทุกคน อันนี้คือชีสนะคะทุกคน สามีข้อยชอบมาก อันนี้นี่ข้อยสิบอกให้ มื้อใดลาวได้กินชีสนี่ ลาวสิหาวดองๆ เด้ ลาวสิมีความสุขเป็นพิเศษนี่ ชีสลาวแนวนี้นะ แพงพร้อมเด้นี่พี่น้อง ถ้วยหนึ่งนี่ถ้วยละ 10 กว่าเหรียญ 20 เหรียญพุ้นซะไป เอาถ้วยใหญ่ เพิ่นสั่งแบบใหญ่เด้ เพิ่นแซ่บนัว หาวดองๆ จ้ะ ก็สิฟีลคือจั่งข้อยได้กินตำบักหุ่ง กินแจ่วบองจั่งซี้ล่ะ นี่อันซอสจั่งซี้นี่ก็รสชาติคล้ายๆ ซอสซีฟู้ดของเฮานี่ เขาเจ้าก็ญาดกันกินแซ่บนัวคัก เขาเจ้าก็ได้ ตอนนี้กินแล้วนะคะ ตอนนี้รอสามีจ่ายเงินอยู่นะ ค่อยพาเจ้ามาดูเงินในร้านนะพี่น้อง เป็นเงินต่างประเทศนะคะ ลูกค้าต่างประเทศเข้ามา เขาก็สิให้เงินไว้เป็นที่ระลึกนะคะ ร้านเพิ่นได้เก็บสะสมจ้า ข้อยว่าสิเอาเงินไทยเฮามาให้เขาเจ้านำอยู่พี่น้อง เขาสิได้สะสมเห็นแบงค์ไทยของเฮานำเนาะพี่น้องเนาะ จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วทุกคน รวมค่าเสียหายทั้งหมดนะคะ รวมเบ็ดเสร็จทุกสิ่งทุกอย่างก็ประมาณ 45 เหรียญจ้าทุกคน อาหารเที่ยงมื้อนี้ ตอนนี้ก็ไปจ้า เดินทางต่อไป หาเลาะหาเล่นหาล่องไปนำหมู่นี่ล่ะ มีเวียกมีงานดอกสองคน ถ้าวันหยุดนะคะก็ไปจั่งซี้ละ ส่วนมากวันหยุดนั่นสิบ่พากันเฮ็ดกับข้าวนะทุกคน ข้อยบ่เฮ็ดเลย เสาร์อาทิตย์น่ะบ่เฮ็ดกับข้าว ข้อยก็สิ บางเทื่อข้อยก็เฮ็ดเหลือไว้แต่วันศุกร์วันหยังจั่งซี้นะ ยามอยากเฮาก็ได้กินกับข้าวไทยเฮา แต่ในหนึ่งมื้อ หนึ่งวันนะ ข้อยจะต้องได้กินอาหารไทย อันหนึ่งมื้อน่ะแหมทุกคน แต่ละมื้อแต่ละเว็นน่ะต้องได้กินเทื่อหนึ่งจั่งซี้นะจ้า เพราะว่าสิให้ข้อยกินคือของเขานี่ข้อยบ่แล้วเด้ ข้อยบ่แล้ว กินบ่แล้วเด้ทุกคน มันไม่อยู่ท้องข้อยนะ ข้อยก็กินเป็นพิธีรีตองไปนำเขาจั่งซี้ล่ะ เคยมาแบบบ่กินเลย เคยนั่งเฝ้าอยู่ก็มีพี่น้อง แต่เพิ่นบ่โอเคนะคะ ก็เลยกิน บางครั้งข้อยก็สั่งแต่เครื่องดื่มมาจั่งซี้ ลางเทื่อน่ะ เบิ่งพี่น้องบรรยากาศแถวนี้ ตอนนี้คนย้ายมาอยู่แถวบ้านข้อยหลายๆ เด้อทุกคน รถเลยหลาย รถเลยติดอย่างคักเลยแถวนี้นะ เขาย้ายออกมาจากในเมืองนะ จะมาอยู่นอกเมือง มาอยู่ชานเมือง คือจั่งข้อยนะ รถมันก็เลยเยอะ ตอนนี้มาแวะปั๊มน้ำมันนะพี่น้องนะ แวะปั๊มน้ำมัน นี่ ร้านนี่จะเป็นฟีลคล้ายๆ เซเว่นบ้านเรานะทุกคน ตรงเนี้ยเนี่ย ตอนนี้สามีก็จะเข้าไปข้างในนะคะ หิวน้ำว่าซั่นพี่น้อง กินน้ำโค้กอยู่ในร้านอาหารหว่างหั้นสองแก้วบักใหญ่มาละหิวน้ำพะนะ ข้อยละเงิดหลาย ตอนนี้ข้อยกำลังสิให้ลาวพาข้อยไปแวะวอลมาร์ทจ้ะทุกคน ข้อยอยากได้ผักนะคะ ว่าสิไปหาซื้อผักซื้อหญ้า พอได้ไปแช่ในตู้เย็นไว้นะจ้ะ เพื่ออยากกินกับตำบักหอกบักหุ่งไปซั่นละ ต้องมีผักติดตู้เย็นเด้ ข้อยเป็นคนที่ขาดผักไม่ได้เลยนะคะทุกคน ถ้ามีผักในตู้เย็นนี่นางสิรังสรรค์เมนูได้หลากหลายนะคะ ข้อยฟ้าวซื้อก่อนจ้ะพี่น้อง เพราะว่าข้อยให้เพิ่นถ่าข้อยอยู่ในรถนะคะ ข้อยลงมาคนเดียว ฟ้าวแล่นหาเอาแต่ผัก เพราะเป้าหมายข้อยสิเอาแต่ผักจ้ะทุกคน ของอย่างอื่นอยู่บ้านเฮามีอยู่นะคะ พี่น้องเอ้ย ข้อยซื้อผักแล้วบัดนี้ พอออกมาผัวข้อยว่า ขอพิซซ่าเป็นดินเนอร์แหน่จักถาดพะนะ ข้อยละเงิดหลายพ่อใหญ่อันนี้ เบิ่งแหน่บาดนี้ มื้อนี้เพิ่นได้เข้าไปเองนะคะ ฝรั่งน้อยบ่อยู่ กินพิซซ่าอีกแล้วพี่น้อง เป็นมื้อดินเนอร์นะคะ นี่พิซซ่าที่เพิ่นได้มาก็หน้าเดิมนั่นแหละทุกคน หน้าโปรดปรานของเขานั่นแหละ ผู้เพิ่นลดหุ่นนะคะ ผู้เพิ่นลดหุ่น ตอนนี้ข้อยก็กลับบ้านแล้วนะคะทุกคน ถึงเวลากลับบ้านเราแล้ว มาฮอดบ้านบึ้งก็ฟ้าวหุงข้าวเลยนะคะพี่น้อง เอาไว้กินแลงคือกันล่ะ เพราะว่าไปกินกับข้าวแบบเขามาน่ะมันไม่แล้วทุกคน มันไม่อยู่ท้องเนี่ย ข้อยสิหุงกินกับแกงเห็ดพันปีของข้อยนี่ แกงเห็ดนี่เหลือแต่มื้อวานมื้อก่อนพุ้นล่ะพี่น้อง เหลืออยู่ถ้วยเดียวนี่ล่ะจ้า เพราะว่ามื้อนี้นางจะบ่เฮ็ดกับข้าวนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ